ดีครับ วันนี้เข้าสู่ในช่วงของ Bomb Crypto อีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง มีการอัปเดตมาใหม่ครับ สดสดร้อนๆเลย ระบบ พี วี พี จะเข้ามา อ่าเป็นยังไง ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน อ่า นี่นะครับ ระบบ พี วี พี จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัววิดีโอกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ว้าวไปนะครับ เพิ่งเปิดเลยเนี่ยครับ วันที่ ยี่สิบ อ่าขอเบาเสียงก่อนนะ
Battle mode sneak peek.
อ่ามีวางเดิมพันได้ด้วยนะ เตรียมตัวหมดตูดกันได้เลย <laughs>
Brand new battle mode coming soon on April twenty twenty-two.
อ่า April หรือเดือนหน้านะครับ
Bomb Crypto dot
ก็อีกไม่กี่วัน ประมาณสิบวันนะ อ่า เป็นระบบ พี วี พี นะครับ แล้วมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นของ Telegram Global นะครับ ที่เขาออกมานะครับ โอเค มาดูกัน นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาแปลให้ฟังนะ นี่นะครับคำแนะนำเกี่ยวกับโหมดการต่อสู้นะครับ ความท้าทายใหม่พร้อมมาตรฐานทักษะที่สูงขึ้น เริ่มการเคลื่อนไหวเพื่อหยุดคู่ต่อสู้และรับชัยชนะของคุณเนี่ยครับ มีเดิมพันต่อนัดฮีโร่สถานะสูง สามารถเลือกเล่นเดิมพันที่สูงขึ้นได้ ก็เช่นถ้าฮีโร่ระดับ rare ก็สมมุติประมาณ ห้า super rare ก็สิบ เดิมพันได้สูงขึ้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็ผู้ชนะจะได้รับเงินเดิมพันของผู้แพ้คือ B-Coin นะครับ ผู้เข้าร่วมที่มีจำนวนคะแนนต่างกันจะถูกจัดอยู่ในอันดับต่างๆ และสามารถรับรางวัลได้เมื่อการแข่งขันจบลง แล้วก็นี่ครับที่เหมือนจะเป็นไฮไลท์นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มี อาร์ โอ ไอ ที่มากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะขุดเหรียญไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยเอาคน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอามาซื้อ B-Coin เพื่อที่จะมาเล่น พี วี พี นะ อย่างน้อยขุดเหรียญยากก็นี่แหละมาเดิมพัน พี วี พี นะนะเนี่ยครับที่เขาบอกไม่จำกัดรางวัลใดๆในคุณสมบัติ พี วี พี นี้ตราบใดที่ผู้ใช้ที่เป็นฮีโร่ที่มีความหายากก็คือพวก rare super rare legend เอ่อ epic อะไรพวกเนี้ยของพวกเขาสามารถต่อสู้และรวบรวม B-Coin ให้ตนเองได้มากขึ้นอ่าก็คืออ่าขุดไม่ได้ไม่เป็นไร ดึงให้ผู้เล่นนะ กลับมาเล่นในระบบ PVP เพื่อที่ให้เงินมันหมุนเวียนในระบบ PVP แล้วตัวเองก็อาจจะได้ค่าส่วนต่างค่าตกไปประมาณนี้นะครับ เอ่อแล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวยังไม่จบ แล้วก็นี่นะครับ ข้อนี้ใช้ประโยชน์จากการเปิดกล่องในขณะที่ราคายังต่ำอยู่ ตอนนี้เพื่อเป็นเจ้าของฮีโร่ที่หายากก็เหมือนตอนนี้นะ ราคาตัว Bcoin มันก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ด บาท ถ้าเปิดได้ตัวดีๆ ใช่ไหมก็จะได้คุณสมบัติการต่อสู้ที่ดียิ่งขึ้น การเดิมพันก็จะเพิ่มเอ่อเพิ่มสูงขึ้นประมาณนั้นนะ โอเค นี่นะครับก็เป็นการอัปเดตมาใหม่นะครับเนี่ยครับ coming soon April สองพันยี่สิบสอง ก็คือเดือนหน้านะครับ ระบบ PVP มา ก็ก่อนหน้านั้นที่เขาดึงผู้เล่นที่มี อาร์ โอ ไอ มากกว่า สามร้อย นะ ตั้งแต่ที่แบบเอ่อ reset อาร์ โอ ไอ หรือว่าพวกเอ่อ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็จะสามารถขุดตัวเหรียญรัดได้นะ ตอนนี้เหมือนจะดึงกลับมาอีกเพื่อที่จะให้ราคาเหรียญขึ้นเพื่อเพื่อคนจะได้ซื้ออ่า swap swap เป็น Bcoin แล้วก็ตัวราคาเหรียญก็อาจจะอัพเพิ่มขึ้นไปอีกได้ เพราะว่าคนอาจจะชอบการพนันน่ะ คนไทยประมาณนั้นนะ <laughs> เอามาต่อสู้เอามาเล่นเอามาเดิมพันกัน อ่า ก็เป็นไปได้นะ ราคาอาจจะขยับขึ้น หรือว่าอาจจะเอ่ออาจจะคงที่หรือว่าไม่มีใครเล่นก็ได้นะ ลองดู แต่คาดว่าน่าจะมีคนเล่นเยอะนะ คนน่าจะรอ เพราะว่าชอบเดิมพันอยู่แล้วคนไทยนะ โอเค แล้วเรามาดูนี้นะ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ตัว ตัวนี้ที่ว่าขุดเนี่ยครับ ขุด M รัดได้แล้วนี่ แล้วก็รัด R nft นะ แล้วก็ตัว Bcoin ที่คนสงสัยนะครับว่าบางคนเอ้ยทำไมยังถอนออกไม่ได้นะครับ ครบ สี่สิบ แล้วนะครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็นี่นะครับ จากแต่ก่อนเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะใช้แค่หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญ Bcoin แต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็นห้าเหรียญ Bcoin นะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวดูนี่นะครับ เนี่ย must have five Bcoin on the wallet นะครับ โอเค เนี่ย ก็จะเป็น ห้า เหรียญจากแต่ก่อน หนึ่ง เหรียญ บางคนก็ถามกันเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็เลยโอเคได้ทำแล้ว อ่า แล้วก็ที่บอกมาว่าตะกุกตะกักก็ต้องบอกว่า เอ่อ อาจจะเมาทุกคลิปนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับ ก็พยายามจะให้ตะกุกตะกักน้อยลงนะ โอเค คลิปนี้ก็ถ้า ถูกใจก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เงินของท่านท่านก็ศึกษาด้วยตัวท่านเอง do your own research นะครับ อ่า คลิปนี้มีเท่านี้ก็สวัสดีครับ ถ้ามีคลิปไหน เป็นข่าวสารใหม่จะมานำเสนอใหม่นะ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ